ห็นน้องๆถามกันเข้ามาหลายคนว่าให้พี่เซียนเอกรีวิวชั้นวางปลากัดสีดำชั้นนี้ให้หน่อยครับ มันแข็งแรงจริงไหม มันวางปลากัดได้กี่ตัว มาครับ วันนี้มีคำตอบ มาดูกันว่าวางได้กี่ตัว นี่นะครับเพื่อนๆ มันก็มีทั้งหมด 5 ชั้นนะ นี่ดู ชั้นที่ 1 2 3 4 5 แต่ว่าที่ฟาร์มเซียนเอกเนี่ยมันต่ำนะครับ ชั้นที่ 5 ก็เลยไม่ได้วางนะครับ ก็เลยวางแค่ 4 ชั้น มาดูกันนะ เอาแค่ 4 ชั้นพอนะ ชั้นที่ 1 นี่ครับ ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 14 เห็นไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 14 ตัว มาชั้นที่ 2 ต่อเลย ซีเซมินเห็นไหมเนี่ย 15 ถึง 28 ตัวแล้ว เห็นไหมเนี่ย 15 ถึง 28 ต่อกันมาเลยนะ ตัวเลขไล่ตามกันมา เห็นไหม เห็นไหม นี่ตัวเลขมีทุกอัน นี่ตัวชั้นที่ 3 นะ 29 ถึง 40 แล้วก็มาชั้นล่าง นี่ชั้นสุดท้ายของพี่เซียนเอก ก็ตั้งแต่นี่เลย 41 ถึง 50 ตัว นี่นะครับเพื่อนๆ ที่เซียนเอกวางไปแล้ว 50 ตัว ยังไม่รวมชั้นบนนะ ยังไม่รวมชั้นบนที่ฟาร์มที่เซียนเอกมันต่ำไปสักนิดนึง แต่ทีนี้เนี่ยเอาแค่ 4 ชั้นนะครับ 4 ชั้นเนี่ยสามารถวางได้ 50 ตัว แต่ถ้าน้องๆเอาไปประยุกต์นะ ใช้เหลี่ยมแบบพี่เซียนเอกเนี่ยวางตรงกลางครับ แล้วทำเป็นชั้นสองหน้า สามารถส่องฝั่งนี้ได้ ส่องฝั่งนู้นได้ 100 ตัวครับ สบายๆ แต่ต้องใช้เหลี่ยม 336 อย่างพี่เซียนเอกนะ ก็จะส่องปลากัดฝั่งนู้นได้ ส่องปลากัดฝั่งนี้ได้นะครับ เรียงหันหลังชนกันนะครับ แล้ววางตรงกลาง 100 ตัวได้ครับ อันนี้แนะนำเลย แข็งแรงทนทานนะตัวนี้ ไม่ผิดหวัง เป็นว่าไม่ผิดหวังนะครับ ก็ไปเลือกซื้อตามขนาดนะครับ ที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ อยากจะวางปลากัดว่ามีปลากัดกี่ตัวดูให้เหมาะสม แต่ถ้าให้แนะนำนะ ซื้อใหญ่จบเลยครับ สมมติมีปลา 10 ตัว วางแถวเดียว วางสองแถว ชั้นบนสามารถวางอุปกรณ์นะครับ วางอุปกรณ์นะ ขวดยา แก้วน้ำได้ เห็นไหมครับ สุดคุ้มนะครับ ซื้อไปเลย 5 ชั้น เอาจบเลยดีกว่า สำหรับชั้นวางปลากัดสีดำอันนี้นะครับ พี่เซียนเอกกับพี่เซียนมิ้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าของร้านใจดีที่ส่งมาให้พี่เซียนเอกกับพี่เซียนมิ้นได้ทดลองใช้งานจริงๆเลย แล้วก็ได้รีวิวให้น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม